ท่านจะสร้างเมนนี่กว่าจะสร้างได้ท่านต้องปรึกษาหารือปรึกษาหารือครับพระผู้ปรึกษาเพิ่นก็ขอปรึกษาหารือเกิดคณะกรรมการวัดมาประชุมปรึกษาหารือเสียหาเงินเสียเนาะกรรมการนะครับในการจัดสร้างเมนนะครับ ซึ่งก็มีอยู่สิบท่านดังนี้แต่มีท่านพิเศษขันจะเบิ้งวัดส่งเสริมสุขภาพเบิ้งอยู่หาเออร่วมยึดวิญญาณ นั่นนี่คือการจัดสร้างเมนพระคุณเจ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นตัวอย่าง ผมสังเกตเบิ่งติดตามทางเพจทางไลน์เพิ่นท่านพระโคสุตารัตนาตกุลใส่ตะอังสะกวดล้านวัดเพื่อแตกจ้าซะเวลาเขาเบิ่งเห็นแล้วมันก็เห็น สวัสดิ์ตลอดจนผู้ศรัทธาในการทำบุญก็ได้ต่อยอดมาเรื่อยๆมีพี่น้องมาร่วมสมทบ นี้เฉพาะตัวเมน เฉพาะตัวเมนนะครับเฉพาะตัวหกแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยหาสุดท้ายพวกละเก้าสิบเก้าบาทกันนี่นี่ ไปด้านโน้นเลยครับยายโอภะคะวาโอตาธัมโมธัมมังนามัสสามิธังนามามิสรเนนะสหพันเตวิสุงอิตติยัง
โมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัส
อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สิกขาปะทังสวาทาเว
เวระมะ
มณีสิกขา
ต่อมาพระครูสุตรัตนานุกูล เจ้าวาดวัดกุดอ้อเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์
สัมมาสัมพุทธมหากตาธรรมา
ธุครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระเมธีวัฒน
ครับเรียนเชิญเครื่องไทยธรรมนะครับท่านที่เดิมเด้อแม่เด้อปัจจัยให้เอาลูกในพอเนาะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
แล้วก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยสวยงาม ถามหลวงพ่อเจ้าคุณว่า เมรุหลังนี้งามบ่ตอบสองคำบอกว่าสวยงามมากแต่บ่อยากได้ ตรงกันทุกคนเลย <laughs> แต่ก็นั้นเต้นบอกว่า อยากดูเจ้าอาวาสดูวัดให้ดูการพัฒนา อยากดีๆคืออะไรแถวนี้นี้ต้องท่านบอกรอแค่เดือนนี้เราคนได้ว่า
ปฏิอิชิตัง อายังนิทัสสิโตเป
แต่จริงๆพวกเราก็มีไปรับประทานอาหารกลางวันด้วย ที่ผู้ที่ได้รับมอบหมาย
ให้มันรับบุญรับกุศลเด้อลูกหลานเด้อสุขทุกคน
เรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับลูกหลานตำบลพุทธนนิตนะครับ อาจารย์นายแพทย์สมชัยพานิชนะครับท่านหัวหน้าแขกผู้มีเกียรตินะครับเรียนเชิญที่ศาลาการเปรียญนะครับผมทางวัดได้จัดเตรียมสำหรับอาหาร น้องๆสิทธิ์วัดน้องๆสิทธิ์วัดครับ การเปรียญครับอ่าพาพาท่านเดินไปที่โน่นเลยครับผม เราเป็นเจ้าภาพเราบริการท่านเลยนะครับ ที่
โอเคครับ
อะไป
เออไม่ใช่กล้วยขึ้น
ปล่อยเลยก็ได้เนาะม่วนมีครับมียังจะไปลงมากไปเขียนล่ะนี่เขาผู้เบากันไปใช่
โอเคโอเคจุดนี้
อืมสีมันหนา
แล้วเดี๋ยวกินไปซ้ำไปเอาแต่งเลย
เข้าไป เออ
ไปต่อไปแต่งใหญ่เลย เกียร์เกียร์เลย
อืมนี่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 ใส่ตัวนี้มันหัวตัวมันย้อนลงมา
มันสิคอยล่าง
มันเลยลงน็อตตัวนี้มันต้องเอาขึ้นเทิงๆอืม
ได้เข้าฟิต
ปืนมาใส่
ฟิตนะฟิตฟิต
ล็อก
ลำบากเสียอยู่แล้วพอดี
นี่เหตุมันย้อน
แห้งครับ